ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าวหลานชาวนาลั่นทุ่ง Channel นะครับ คลิปนี้อยู่กับรถแห่เบกัสนะครับวันนี้ก็ได้มาถ่ายแล้วนะครับ หลังจากที่วันนั้นไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้มาถ่ายนะครับ วันนั้นก็มาคิวของ ทีมงาน LPP แล้วก็ดวงรัตน์ นะครับ แล้วก็ ทีมงาน อะไรเนาะนี่เนาะ นะครับ อยู่บ้านนี่แหละครับ บ้าน ป่าแดงแล้วก็บ้านธรรมเมืองนี่แหละครับ นี่ อันนี้ก็เป็น รถเบกัสนะครับ เบกัส ก็ เบกัสนะครับ อู้ปัตตาเน่ กี่ดวงเนี่ยปัตตาเน่ 2 4 6 8 ดวงนะครับ เป็น ดวงใหญ่นะครับ LPP ก็ได้ นะครับ ได้แบบมาจากคันนี้แหละนะครับ คือคันนี้แหละไอดอลนะครับ คันนี้แหละไอดอลของ LPP นะครับ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่จะมีเป็นบางจุดที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น 15 นิ้วนะครับ เป็นดอก 15 นิ้ว 4 ใบนะครับ เป็นของ P Audio คันนี้เป็น P Audio หมดนะครับทั้ง System นะครับ เป็น P Audio หมดทั้ง System อันนี้เป็น 15 ไว 3 ไว 4 นะครับ ประมาณ 4 ใบ อันนี้ก็ข้างบนก็เป็น 12 นิ้ว อันนี้ตู้นี้จะเล็กกว่านะครับ ตู้เลี้ยว ตู้นะครับ ตู้เบสเขาจะ ตู้กลางนะครับ ตู้กลางเขาจะ เล็กกว่านะครับของ LPP แต่ว่าก็สีดอกเหมือนกันนะครับ สีดอกเหมือนกันแหละ นะครับ ใส่สีดอกเหมือนกัน แต่ว่าตู้เขาจะเล็กกว่า สังเกตว่า LPP จะเต็มนะครับ เต็มเลย แหลมต้อง8นะครับ แหลมต้อง8ทั้งหมด ด้านบน4ด้านล่างอีก4แล้วก็ มีปากแต่2ดอกนะครับ อยู่ด้านใน นะครับ อ๋อ คิดออกแล้ววันนั้นมาถ่ายของพี่แซม รถแห่ SB นะครับ ที่ ที่ป่าแดงนี่แหละนะครับ มันนะครับ นี่ P Audio ครับตอง8 P Audio หมดเลย P Audio หมดเลยทั้ง system นะครับ แล้วก็ไฟผ่า2ดวงแล้วก็มี ไฟ นะครับไฟ เขาเรียกว่ากล่องไฟอะไรนะสัก อะไรสักอย่างนี่แหละ ของคิมมันจะเป็นสีขาวแต่ว่าของคันนี้เป็นสีดำ สีดำก็สวยนะครับก็ตัดกับสีดำเนี่ยนะครับ นี่เบกัส เบอร์โทรศัพท์086 916 4197นะครับ ทองทดโอ้สติกเกอร์เยอะนะครับ มีทองชอดช่วงด้วย <coughs> นะครับ นี่คันนี้เป็น6ล้อนะครับ ด้านหน้า6น็อตด้านหลัง6น็อต เป็นล้อแบบนี้ เป็นล้อของตัว6น็อตนะครับ อันนี้เป็นตู้ เบสเหมือนของ LVP นั่นแหละนะครับ เป็นดอก18นิ้ว หวยไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น4หรือเป็น5นะครับแต่ว่าเป็นดอกของ เป็นดอกของ Audio นะครับ Audio D-Voice นะครับทั้งหมด8ใบ นะครับ ส่วน ขุมพลัง เรามาดูขุมพลังนะครับนี่ NTS 8 Channel นะครับนี่อันนี้คือ Mix NTS 16 DSP นะครับ นี่เป็น Vortex แล้วก็หน้าลาย นี่ขับฮอนนะครับอันนี้มีฮอนด้วยนะครับนี่มีฮอนด้วยแล้วก็เป็น TS E 3000แล้วก็เป็น Vortex แล้วก็เป็นหน้าลายของ แป๊บนึงนะครับ มันไม่เห็นนามมาเป็น น่าจะ อ๋อ NPE นะครับ แล้วก็เป็นที่ 4,000 อันนี้ขับเบสนะครับ ที่ 4,000 ตัวนี้ขับเบส ข้างละ3 channel ละ3นะครับ2 channel ก็ประมาณ6 นะครับตอนนี้ขับเบส channel ละ4หรือเปล่าใช่ channel ละ4 ที่4,000ข้างละ4แท่นละ8นะครับ ข้างนู้นได้เป็น เดี๋ยวพาไปชมข้างนู้นนะครับ นี่อันนี้เกียร์กลางนี่นะครับวิธีการเข้าเกียร์อันนี้ไม่ใช่หัวเกียร์อันนี้มัน <laughs> อันนี้มันเป็นหัวเกียร์อย่างนี้ หัวเกียร์รถกระบะ แต่จริงๆเกียร์เข้าเกียร์มันเป็นคู่กัน1 2แล้วก็ลง3 4ลงแล้วก็5 6ก็เป็นถอย อันนี้5 speed นะครับ นี่มีเบรกมือด้วยนะครับโอ้ย ขอไปนะครับอันนี้มีเบรกมือด้วย แต่น่าจะไม่ได้ต่อเบรกมือนะครับเจ้าของเขาก็ไม่ได้อยู่นะครับอันนี้พอดีว่า ผมมีไกด์นะครับไกด์มาพามาชมนะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างนู้น นี่6น็อต ช่วงนี้ก็ <coughs> ไอนะครับ <coughs> ขออภัยในความไอนะครับ อันนี้ก็เป็น ได7.750นะครับได750เครื่องปั่น4สูบ C190 ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนดูรหัสก่อน แล้วก็ไม่กล้าเปิดดูรหัสเนี่ย ไม่กล้าเปิดฝาท้ายนะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่อยู่ แต่ว่าก็ขอนะครับโทรบอกเจ้าของเขาแล้วนะครับเจ้าของเขาก็รู้แล้วแต่ว่าเจ้าของเขา ติดภารกิจนะครับก็เลย ไม่ได้พา ชมนะครับอันนี้ก็มีตู้ W ด้านหลังนะครับอันนี้น่าจะเป็น Audio D Voice เหมือนกันเลย กับตู้ ด้านหน้านะครับ น่าจะเป็นตู้สื่อกลาง หมดครบ โอ้หมดแดง ขออภัยนะครับ <laughs> หมดครบ โอ้ไซเลน อยากได้ไปใส่ครีมซาว แบบนี้แหละ คลิปผ่อนพงผมก็อาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับเพราะว่าช่วงนี้นอนดึก ไปหน่อย นี่นะครับบ้านธรรมเมือง หมู่4ตำบลช่อแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ถ้าป่าแดงก็บ้านป่าแดงตำบลป่าแดงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ เบกัสเซอร์วิส คาร์ออดิโอ เบกัสเซอร์วิสคาร์ออดิโอ อันนี้ก็ฝั่งนี้เป็นชุดเครื่องปรุง ด้านล่างครับกลางแหลม เป็นR Tech K Tech นะครับแบบ K Tech K Tech เทคโนโลยี PA 121 PA 1200นะครับ แล้วก็เป็น EQ DBX แล้วก็เป็น อันนั้นไม่ใช่ power amp นะครับ อันนั้นเป็นกล่องของ power amp แต่ว่ามันเป็นปลีของช่างน้อยนะครับ นี่ระบบเสียงช่างน้อยทั้งนั้นนะครับ